น้ำเนี่ย เดี๋ยวเบส
กินปะ เพื่อพวกมึงโดยเฉพาะเลยนะเว้ย กินเป๊ปซี่ไหมถามรอบที่สามแล้ว
เดี๋ยวสดเต็มๆ
ก็ไม่ฟังกัน
กูเขียนเอาไว้อะ
ที่ของคุณคืออยู่แค่เป็นตัวประกอบค่ะ
นานคะ
นี่วิลาซีมาชิมนี่
อ๋อยัง
อีกนิดนึงตัดให้หมดทุกต้นนะ
ไอสัตว์กูชื่อจันสุดา
ขอทุบไปแล้ว
กระเด็นนะ
ไม่ชอบกินกระเทียม
ระวังจะจริง
แล้วลำพาย
ระวังโดนคนสวยนะ
พอแล้วมั้ง กินข้าวผัดหรือกินน้ำมัน
กระเทียมกระเทียมกระเทียม
เยอะ
มาเพิ่งทำเมื่อกี้
โอ้ย
ไม่เอาหรอ
ไม่ใส่มันเลยกระทะเลยวะ
ไข่ไข่ไข่ ข้าวก่อนดิ
ข้าวข้าว
พอก่อน
ไข่ก่อนไม่ใช่หรอ
ข้าว
ข้าวก่อน
ไข่ก่อน
ข้าว อ้าว
กูทำข้าวก่อน
ไข่ก่อนก็ได้แล้วแต่
พี่แม่แล้วแต่
มาพี่ถือให้
ได้นะอยากได้ไข่ใหญ่ก็ต้องลงไข่ก่อน
สี่ฟองเลยเหรอ
ไปไป
โอ้ยบิวไอ้บิว
เยอะ
เออไม่เป็นไรอีกใบหนึง
มันกระเด็นไงประเด็น เบาๆ
เบาบิวเบา
อย่านะจะไปยืนตรงนี้นะพวกมึงห้ามยุ่งนะเดี๋ยวไข่มันสุกมันไม่ติดข้าว
ทำไมไม่ตัดมาเยอะอ่ะ
เตรียมเครื่องปรุง
แล้วใส่ซีอิ๊วตอนไหนเนี่ย
ซื้อให้หมาถาม
ตอนหมาถามเสร็จ
ไงนะ อ๋อไอเตยถามนี่ไงหมา
เป็นไงนะ
แล้วแต่
ถามทำเป็นไหมเหรออุ้ยไม่รู้อีกอุ้ย ลาวจัง
เบาน้ำคืออะไรบิม
ไส้กรอกอ่ะเหมือนไส้กรอกอ่ะแต่มันกลมๆ
ที่มันเป็นแผ่นนะมึง
บาโลน่าหมูแผ่นไงติดพริกอะที่มันติดพริกอะเออ
โอ้ยมึงโอ้ย
มันใส่น้ำปลาเยอะกว่าน้ำตาลอีกอะ
เป็นแล้ววิลาสินี
กูเงียบ
ใครคือวิลาสินีวะ
แม่กูเองอ่ะไปเลย
อ๋อจ้าจ้า
เอานามสกุลได้ไหม
นามสกุลอะไรอ่ะ
ไม่ใส่นี่มาเออ
ไม่เอาวิลาสินีอย่างเดียวเอาพ่อมึงด้วยเหรอ
พ่อกูชื่อพี่ชิด
พิชิต
พิชิต
เออ
วิหรือพิ
แม่บอกให้ใส่เยอะๆเอออย่ารู้
พิชิต
ขยาวอย่างนี้ดิขยาว
ได้ไหม
เออมึงขยับอย่างนี้มันจะได้ไหมเตยเคยทำมาจากใครอย่างเงี้ย
ตรงๆดิ ขยาวข้าง
ทำเป็นเหรอ
ไม่เป็นอ่ะเพิ่งทำเมื่อกี้
ไอ้บิวอย่าเล่น
พอแล้ว
ถูกเดี๋ยวก็จะใส่ผักด้วยนะบิมไม่กินผัก
แล้วบิวกินปะ บิวแดกทุกอย่างนะบิวบอก
บิวแม่
ของเมย์แบบนี้ป่ะ
เสร็จแล้ว
ทำไมแบบนี้ป่ะ
เสร็จแล้ว
กินแล้วเหรอ
เลย อยู่เลยนะ นะ
ไข่น้ำก็จืดลองชิมดูไข่น้ำก็จืด
ตรงนี้ บิวเป่าใส่หน้า